Super ไอดอล的笑容都没你的甜，8月正午的阳光都没你耀眼。热爱105度的你，滴滴青春的蒸馏水。
สวัสดีครับอยู่กับผม JKL นะครับผมก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวเจ้าตัวSally ไอดอลนั่นเองนะครับซึ่งก่อนอื่นนะครับผมขอทำการปั้นเจ้าตัว Sally ไอดอลเป็น hyper กันก่อนเลยนะครับผม วัตถุดิบผมก็จะเหลือไว้แค่เจ้าตัว อะไรนะครับเจ้าตัวเงือกนะครับและเจ้าตัวผู้จัดการนะครับผม โอเคครับเรามาตีบวกเลเวลกันก่อนนะครับแล้วเราจะไปทดลอง skill กันในโหมดธรรมดานะครับผม มาดูกันครับว่าผมจะมีตัวตีบวกหรือเปล่า และหาตัว7ดาวนะครับผม จะเรียงตามระดับครับเผื่อบางตัวมีหลายตัวผมจะได้เอาไปทำการตีบวกรับ5 ruby นั่นเองนะครับ เจ้าตัวไม้ไปก่อนแล้วครับผม โอเคครับ max เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งก่อนอื่นก็น่าจะต้องรีวิวเป็น140ไปก่อนนะครับเพราะว่า ID นี้ยังไม่มีกบนั่นเองนะครับ โอเคครับเรามาดูข้อมูลเบื้องต้นของเจ้าตัว Sally ไอดอลกันดีกว่านะครับผม ซึ่งHP นะครับหรือว่าพลังชีวิตนะครับ เวล140นะครับพลังชีวิตก็อยู่ที่ 2,953,000นะครับซึ่งเป็น240 max นะครับก็อยู่ที่ 5,565,000นะครับพลังโจมตีนะครับ เวล140นะครับก็อยู่ที่ 385,000นะครับผม max 240ก็จะเป็น 726,000นั่นเองนะครับ ซึ่ง เรามาดูนะครับจุดยืนของเจ้าตัวSally นะครับระยะโจมตีก็อยู่ที่285ซึ่งผมถือว่า เป็นตัวว่องไว แต่ว่ายืนใกล้ไปนะครับต้องยืนอย่างต่ำประมาณ300ถึงจะดีนะครับผม ต่อมาครับเรามาดูกันใน skill ที่1นะครับ Scratch นะครับผมเป็น skill ยกเลิกภาวะอมตะนะครับขัดขวางการฟื้นฟู พลังชีวิตต่อเนื่องของศัตรูนะครับสร้างความเสียหาย31เท่านะครับซึ่ง skill นี้นะครับก็จะมีพื้นที่การใช้ skill 360จุดนะครับ cooldown 7วินาที skill ที่2นะครับ กดผิดนะครับผม เรามาดู skill ที่2กันนะครับ ซึ่ง skill ที่2นะครับก็จะเป็น สร้าง buff อมตะ4วินาทีนะครับเพิ่มอัตราการลดทักษะ 60% ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 60% ของพลังชีวิตนะครับผมซึ่ง skill นี้ก็ระยะพื้นที่ของ skill นะครับก็จะเป็น330จุดนะครับ cooldown 9วินาทีนั่นเองนะครับโอเคครับต่อไปเราจะไปลองเจ้าตัวนี้ใน stage หลักกันนะครับเราจะมาลองdamage นะครับแล้วก็ความลึกของ skill ซึ่งเราจะไปที่ด่าน396เพื่อทดสอบ damage นะครับ โอเคครับเราไปดูกันเลยนะครับว่า damage 3ล้านของผมเนี่ยจะแรงหรือเปล่านะครับขอทำการปิด auto ปิดคูณ2นะครับ เรามาดูนะครับ skill buff นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ ต่อไป skill ผมเมื่อกี้แบบมันมีตัวบังหน้านะครับ ขอดูอีกทีนะครับ ซึ่ง skill ของ skill หนึ่งก็จะเป็น7วินะครับ เรามาดูกันว่า ก็ damage ก็ถือว่า ถึงนึงนะครับ ก็ดีนะครับ ถ้าใครไม่มีตัว damage แสงผมคิดว่าใช้ได้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ โอเคครับ ต่อไปเราไปดูในด่าน 408 นะครับ ทดสอบความลึกของ skill นั่นเองนะครับผม มาดูกันนะครับว่า skill จะลึกหรือเปล่า ถ้า skill ลึกผมว่าเจ้าตัวนี้โหดเลยนะครับผม ก็รอมอนออกมาแป๊บนึงนะครับ แล้วเราก็จะทำการปล่อยเจ้าตัว Sally ไปเลยนะครับ skill buff ครับผม แล้วก็ damage skill ผมถือว่าขอดูอีกครั้งนะครับ ขอเป็นกดเป็นอมตะ ขอดู skill damage อีกครั้งนะครับผม ผมถือว่า skill ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ลึกขนาดนั้นนะครับ ผมคิดว่ากลางๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ โอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ การทดสอบ skill ความลึกของ skill นะครับ และ damage ต่อไปนะครับเราจะไปดูกันในโหมด PVP นั่นเองนะครับ ก็มาดูกันว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการใช้งานของเจ้าตัว Sally นั่นเองนะครับผม ผมเอามาผิดทีมนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอเล่นไปก่อนละกันนะครับผม โอเคครับ ก็เมื่อกี้ผมเอาไปผิดทีมนะครับ ขออภัยด้วยละกันนะครับ โอเคครับ เราก็ไปลองกันใหม่เลยนะครับสำหรับโหมด PVP นั่นเองนะครับ ขอทำการคัดทีมตีแล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมอยากจะดันไอดีนี้ให้ขึ้นไปทอง2นั่นเองนะครับ โอเคครับก็ ส่วนตัวผมนะครับสำหรับเจ้าตัว Sally ไอดอล นะครับผมคิดว่าเป็นตัวที่ ใช้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าต้องมีเกียร์ดีๆนิดนึงนะครับ ก็ ดูเกียร์ของผมได้นะครับ ก็เป็นเกียร์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าใครเล่นมาแต่ช่วงธันวาก็คงจะมีเกียร์คริสต์มาสกันนะครับ ผมคิดว่าใส่เป็นคาถาคริสต์มาสนะครับรองเท้าปีกเมฆแล้วก็เป็นกระดิ่งคริสต์มาสผมคิดว่าน่าจะ full สำหรับสายฟรีแล้วนะครับ ซึ่งก็ นั่นแหละครับผมเกียร์ต้องดีประมาณนึงแล้วก็ต้องเป็นตัว max นั่นเองนะครับ ก็สำหรับตัวผมนะครับให้เป็น 8 เต็ม 10 แล้วกันนะครับ เพราะว่า skill damage ยังไม่ค่อยมีความป่วนนะครับ ส่วน skill buff ก็เป็น skill heal เลือด buff อมตะ heal เลือดนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัว กระต่ายนาฬิกาปู่ก็ เทียบกันไม่ได้หรอกนะครับ ก็ตัวหนึ่งก็ไม่มีความเหมือนกันอยู่แล้วนะครับเฮ้ยครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้กันก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับผม